สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ซึ่งเราหยิบข้อมูลมาจากของซินแสเป็นหนึ่งค่ะ น่าสนใจมาก เพราะมันเหมือนเป็นการเอ่อสำรวจสมรภูมิชีวิตของเราในวันนั้นเลย
ใช่ครับ คือมันมีทั้งเรื่องที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ กับเรื่องที่การตัดสินใจของเราเนี่ยมีผลมากๆ ประเด็นหลักวันนี้เลยน่าจะเป็นการหาจุดสมดุลระหว่างการรับคำเตือน กับการมองหาโอกาสให้ตัวเอง
ใช่เลยค่ะ คำทำนายพวกนี้มันไม่ได้แค่บอกว่าอะไรจะเกิด แต่เหมือนชวนให้เราคิดต่อว่า แล้วเราจะทำยังไงกับมันดี เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยคำเตือนมาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า อย่าหูเบา ระวังคนนอกปั่นให้เข้าใจผิด
อืม เรื่องการสื่อสารล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งมันสะท้อนภาพสังคมยุคนี้ได้ดีมากๆเลยที่แบบข้อมูลข่าวสารมันเยอะไปหมด คำแนะนำนี้เหมือนกำลังบอกให้เราสร้างกรอบป้องกันข้อมูลให้ตัวเองนิดหนึ่ง หัดตั้งคำถามกับสิ่งที่ได้ยินมา
จริงค่ะ ต่อเนื่องมาที่วันจันทร์เลย อันนี้ก็น่าคิด ประเด็นคือการตัดสินใจช่วยเหลือคนอื่น คำแนะนำคือ ถ้าลังเลให้ปฏิเสธทันที โห ฟังดูเหมือนจะใจร้ายนิด ๆ นะคะ
ใช่ครับ ตอนแรกผมก็รู้สึกแบบนั้น แต่พอลองคิดดูดีๆ นะครับ คือการลังเลเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณจากสัญชาตญาณเราเองว่า เราอาจจะยังไม่พร้อมหรือช่วยได้ไม่เต็มที่
อ๋อ
การปฏิเสธไปก่อนอาจจะดีกว่ารับปากไปแล้วทำไม่ได้ แบบนั้นจะยิ่งสร้างปัญหาใหญ่กว่าเดิม
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการป้องกันปัญหาในระยะยาวนั่นเอง แล้ววันอังคารล่ะคะ เตือนเรื่องการเงินโดยเฉพาะเลย ระวังเสียเปรียบเพราะคำนวณพลาด
เรื่องนี้น่าสนใจครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าความผิดพลาดทางการเงินใหญ่ ๆ เนี่ย มันมักจะเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ที่เรามองข้ามไปจริง
แค่จุดเล็ก ๆ เองเหรอคะ
ๆ ครับ คำนวณพลาดนิดหน่อยอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ได้เลย คำแนะนำนี้เลยเน้นเรื่องความรอบคอบมาก
โอเคค่ะ ผ่านช่วงที่ต้องระมัดระวังไปแล้ว มาดูฝั่งของโอกาสกันบ้างดีกว่า วันพุธนี่น่าสนใจมากค่ะ คนเก่านายเก่าจะติดต่อพางานมาให้
ๆ อ่า นี่คือพลังของ connection ที่เราเคยสร้างไว้เลย
เหมือนอดีตกำลังจะมอบของขวัญให้เราเลยนะคะ
ใช่ครับ มันบอกเราว่าความสัมพันธ์ดีๆ ที่เคยมีเนี่ย มันไม่เคยหายไปไหน แค่รอจังหวะที่เหมาะสม
ส่วนวันพฤหัสอันนี้หลายคนต้องรอคอยแน่ ๆ มีเกณฑ์รับทรัพย์แบบฟลุกฟลุกๆมาแบบตรงๆเลย
ครับผม แต่คำว่าฟลุกในทางโหราศาสตร์เนี่ยนะ มันมักจะหมายถึงผลตอบแทนจากสิ่งดีๆ ที่เราอาจจะเคยทำสะสมมาโดยไม่รู้ตัวก็ได้
อ๋อ ไม่ใช่โชคที่ลอยมาเฉย
อาจจะไม่ใช่แบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ๆ มาถึงวันศุกร์ค่ะ คำทำนายเท่มากเลย โดนปฏิเสธเรื่องหนึ่ง แต่จะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่า มาแทน
ใช่ครับ อันนี้คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสชัดๆเลย มันคือแนวคิดเรื่องความยืดหยุ่นทางความคิด หรือที่เราเรียกว่า resilience
อืม
คือชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้แหละครับ ประตูบานหนึ่งปิด อีกบานก็จะเปิด คำทำนายนี้เหมือนกระตุ้นให้เรามองหาประตูบานใหม่
แทนที่จะไปจมอยู่กับบานที่ปิดไปแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์ให้แง่คิดที่ลึกซึ้งมาก ยอมจ่ายเพื่อจบปัญหา อย่าเสียน้อยเสียยาก
มุมมองนี้น่าสนใจมากนะครับ มันเชื่อมกับแนวคิดเศรษฐศาสตร์เรื่องต้นทุนค่าเสียโอกาสได้เลย
ยังไงเหรอคะ
คือบางครั้งการที่เรายื้อปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เอาไว้เนี่ย มันกินเวลา กินพลังงานใจเราไปเยอะมาก ซึ่งเราเอาเวลาและพลังงานนั้นไปทำอะไรที่มีค่ามากกว่าได้ การยอมจ่ายในที่นี้ก็คือการลงทุนเพื่อซื้อความสงบใจกลับมา
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้นอกจากคำทำนายแล้ว ซินแสยังมีเคล็ดลับเสริมเฮงมาให้ด้วย เรื่องแรกนะคะสำหรับการเจรจาต่อรอง เขาแนะนำให้ท่อง เข้าซ้ายออกขวาทุกครั้งที่เดินผ่านประตู
อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสิ่งที่เรียกว่า ritual หรือพิธีกรรมเชิงจิตวิทยา
จิตวิทยาเหรอคะ
ครับ คล้ายๆ กับที่นักกีฬามีท่าทางเฉพาะตัวก่อนแข่ง มันไม่ใช่เรื่องเวทมนต์นะ แต่เป็นการสร้างสภาวะจิตใจให้พร้อม ดึงสมาธิ ลดความประหม่าทำให้เรามั่นใจมากขึ้น
เป็นการเตรียมใจนั่นเอง แล้วก็มีอีกเคล็ดลับค่ะสำหรับคนที่รู้สึกว่าการเงินติดขัด ให้สวดคาถาบูชา แต่เอ๊ะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่า การสวดมนต์จะช่วยเรื่องเงินได้ยังไง มันจะทำให้เรานิ่งนอนใจไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยบทสวดหรือคาถาพวกนี้ หน้าที่หลักของมันคือการหยุดวงจรความคิดที่ฟุ้งซ่าน เวลาเรากังวลเรื่องเงินมาก ๆ สมองเราจะตื่นตระหนกจนคิดอะไรไม่ออก
จริงค่ะ
การสวดมนต์เนี่ยมันช่วยดึงสติเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันทำให้ใจเราสงบลง ซึ่งพอใจนิ่งแล้วเนี่ยปัญญาก็จะเริ่มชัดขึ้น แล้วเราก็จะพร้อมหาทางแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผลมากขึ้น
สรุปแล้ววันศุกร์นี้เป็นวันที่ต้องใช้ทั้งความรอบคอบในการป้องกันความเสี่ยง แล้วก็ต้องกล้าที่จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการมีสติกำกับในทุกการตัดสินใจ
ถูกต้องครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากเลยนะ คือหลังจากที่เราได้เห็นทั้งคำเตือน โอกาส และก็เคล็ดลับต่างๆ แล้วเนี่ยคำทำนายพวกเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนแผนที่นำทาง แต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องเลือกเส้นทางแล้วก็ลงมือเดินก็คือตัวเราเอง
อืม
คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อก็คือ เราจะใช้แผนที่นี้เพื่อนำทาง หรือว่าจะปล่อยให้มันกลายเป็นสคริปต์ที่กำหนดทุกย่างก้าวของเรากันแน่ล่ะคะ